สวัสดีครับ ผมออดนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ก็คงจะพบกันเรื่อยๆ หลังจากนี้ คุยกับพี่ออด ออดทอล์ก เสียงสะท้อนจากเพื่อนๆ บอกว่าใช้เงินเก่า ใช้เสบียงที่สะสมไว้ ตอนนี้มีทองก็เอาไปจำนำหรือไปขายมาเพื่อใช้แล้ว ในช่วงที่เราแข็งแรงแล้วก็ไม่มีวิกฤต ก็เต็มที่กับการทำงาน ก็ทำมาหากินแล้วก็ทำมาหาเก็บทั้งสองอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แปลกที่เราจะใช้เงินเก็บที่สะสมนะในเราออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ เราหลายๆท่านทำธุรกิจแล้วก็ธุรกิจมันก็ซบเซาลง ก็ต้องใช้เงินสะสม ก็เป็นเรื่องปกติครับ ในพระพุทธศาสนาได้พูดเรื่องของความสุขสี่ด้านของคฤหัสถ์ ก็คืออันดับแรกก็บอกว่าความสุขที่เกิดจากการมีทรัพย์ เป็นทรัพย์ที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเกิดความภูมิใจ เวลาที่เรามีทรัพย์จะสังเกตว่าเราจะมีความสุขจะมีออร่า จะมีสีหน้าที่เบ่งบานออกมานะครับ เสร็จแล้วเมื่อหาทรัพย์ได้บางส่วนก็ใช้หลังจากหาได้บางส่วนก็เก็บไว้ เสร็จแล้วถ้าเป็นการใช้ทรัพย์จากที่หาได้มาก็เป็นความสุขข้อที่สองคือสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ไงครับ ก็ใช้จ่ายเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวทำบุญนะครับ ที่เรียกว่าบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ตรงนั้นก็เป็นความสุขแล้วครับ ส่วนจะเป็นความสุขที่ดียิ่งขึ้นเลยก็คือว่าเราไม่มีหนี้ นะไม่ได้ติดหนี้สินใคร นะเป็นไทยนะครับ ส่วนสุดท้ายของความสุขก็คือ ประพฤติสุจริต ไม่บกพร่อง ใครก็ติเตียนไม่ได้ทั้งทางร่างกายทางวาจาหรือทางจิตใจนะอันนี้เป็นความสุขที่สุดยอด สองข้อแรกที่เป็น <coughs> มีทรัพย์กับใช้ทรัพย์เนี่ยเป็นความสุขทางกาย ส่วนการไม่มีหนี้กับการประพฤติสุจริตเนี่ย ก็เป็นความสุขที่เกิดจากทางใจ คุยถึงเรื่องของการ ทำงานแล้วก็เก็บเงิน ไว้เพื่อ ใช้เนี่ยทำให้คิดถึง ทฤษฎีอยู่ ทฤษฎีหนึ่งนะครับ ใช้คำว่า ANTs Philosophy นะครับปรัชญาของมด น่าจะเข้ากับเรื่องที่ เรานี้ได้ดีว่า เราต้องเก็บเงินไว้ใช้ในโอกาสที่ พิเศษหรือในช่วงที่วิกฤต มีหลายท่านนำมาเล่า เรื่อยๆ ก็ผมก็เห็นว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากนะก็เลยอยากจะ นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังด้วย นะ jim rohn เป็น เจ้าของทฤษฎี ที่ได้เสนอ แนวคิดนี้ไว้นะครับได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของมดแล้วก็ได้พูดถึงปรัชญาต่างๆเกี่ยวกับมด ปรัชญาข้อที่หนึ่ง มด ไม่เคยละความพยายาม หากมันมุ่งหน้าไปทางใดแล้วเกิดอุปสรรค ปิดกั้นหนทางขึ้นมา มันจะพยายามหาทางเดินอื่น มันจะปีนขึ้นปีนลง ปีนไปรอบๆ มันจะมองหาหนทางอื่นๆเสมอ เป็นความพยายามที่ที่ยิ่งยวดเพื่อให้ไปสู่เป้าหมาย ที่ต้องการ นะครับอันนี้เป็น ปรัชญาข้อที่หนึ่ง ปรัชญาข้อที่สองของมด มดจะคิดถึงฤดูหนาว ตลอดฤดูร้อน มันไม่เคยรักสบายนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าฤดูร้อนจะอยู่กับมันตลอดเวลา เมื่อมันคิดได้แบบนี้มันก็จะทำการสะสม เสบียงไว้นะครับสำหรับฤดูหนาว ตลอดฤดูร้อนเนี่ยสะสมเสบียงยาวเลยนะครับ เราเองก็ต้องคิดถึงความยากลำบากในอนาคต ในขณะที่ สนุกสนานอยู่ท่ามกลางสายลมและแสงแดด นะ คิดถึงวิกฤตว่ามันจะมีวิกฤตเข้ามาข้างหน้า นะครับ ปรัชญาข้อที่สาม บอกว่า มดคิดถึงฤดูร้อน ตลอดระยะ เวลาฤดูหนาว ท่ามกลางความเหน็บหนาวนะครับมันจะเตือนตนเองอยู่เสมอว่า ความยากลำบาก จะอยู่เพียงไม่นาน แล้วเราก็จะผ่านพ้นจากสภาวะเช่นนี้ ทุกท่านก็เช่นเดียวกันนะครับ เอาแนวคิดเนี่ยไปเตือน ให้สติกับตัวเองว่า ความยากลำบาก จะอยู่ไม่นาน แล้วเราก็จะพ้นจากสภาวะเช่นนี้ มดเนี่ย เวลาที่ โอกาสมาถึง เช่นแสงแดด สาดส่องมามันก็จะออกมาร่าเริง แต่ถ้าหากว่าอากาศมันกลับเป็นหนาว เหมือนเดิมมันจะเข้าไปในโพรงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะออกมารับไออุ่นรับความอุ่นในวันที่อากาศดีๆในช่วงที่ลำบากนะครับในช่วงที่เราลำบากอยู่แบบนี้ ผมมองว่าเราก็ควรที่จะ ฝึกวิทยายุทธเนาะ ฟื้นฟูความรู้เดิมนะครับเพิ่มเติมความรู้ใหม่ อาจจะเรียนออนไลน์จาก YouTube หรือเรียนออนไลน์จากคอร์สออนไลน์ที่มีอยู่แล้ว หรือครูบาอาจารย์ก็ทำคอร์สออนไลน์ หรือถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ ขายของออนไลน์ พวกนี้ก็ทำได้ ทำได้ทั้งหมดทำได้ทั้งสิ้น นะ ผมเนี่ย ใช้ วิกฤตช่วงนี้ให้เป็นโอกาส ก็ทำหลายเรื่องครับ เพราะว่า เรื่องไหนที่เราอยากจะทำอ่ะเราต้องรีบทำสัปดาห์ที่แล้วอัดคลิปอยู่พูดถึงเรื่องเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ ก็ได้กรณีศึกษา เต็มๆเลยนะครับก็ทำให้ อดใจ รอการโพสต์คลิปในวันรุ่งขึ้นไม่ได้ต้องโพสต์คลิปคืนนั้นเลย เพราะเราไม่รู้ว่าเรา จะมีโอกาสได้ใช้พวกนี้ไหม นะ ซึ่งจริงๆ หลายท่านที่รู้จักผมจะทราบว่าผม ผมป่วย นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเอ่อรีบทำอะไรที่ที่อยากทำ ก่อนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ผมก็จะใช้โอกาส ของการ ฝึกฝน ใช้โอกาสของการ พัฒนา นะครับตัวเอง ก็ทำทั้งในเรื่องของคอร์สออนไลน์นะครับ นะครับทำเรื่องคอร์สออนไลน์ ตอนนี้มีรายละเอียดหลักสูตรที่อยู่ในคอร์สออนไลน์เนี่ย ทั้งที่เป็นคอร์สออนไลน์และก็เป็นอีบุ๊กนะครับ นะครับอยู่แปดปกนะครับอยู่แปดปก ที่เป็นวิดีโอ on demand คือเข้าไปเรียนได้เลย กับ สอนสดในช่วงเย็นๆของแต่ละวันก็เลือกรอบเอานะครับเพราะในช่วงเช้าช่วงบ่ายนี้จะเป็นการ สอนมหาลัยทำหน้าที่ปกติแต่ว่าช่วงเย็นๆค่ำๆก็ก็จะสอน ออนไลน์ที่เป็นสอนสดพวกนี้ได้ นะครับ อย่าง คอร์สที่เป็น มหัศจรรย์ตัวเลขและดวงดาวนี่ก็เข้าไปเรียนได้เลยนะครับในเรื่องของมหัศจรรย์ตัวเลขและดวงดาวนี่ครับเป็น เป็นการเรียนรู้ เกี่ยวกับตัวเอง ง่ายๆสิบนาที แล้วก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับผู้อื่นง่ายๆเหมือนกัน สิบนาทีนะครับก็จะรู้ทั้งตัวเองและผู้อื่น เวลาที่จะหาหุ้นส่วน มาร่วมทำงานเนี่ย เช็คง่ายๆแค่วันเกิดมันก็เช็คได้ครับว่า คนเนี้ย จะทำงานร่วมกับเราได้ไหม เป็นพื้นฐาน เบื้องต้น เกิดวันเสาร์เราไปเอาเพื่อนที่เกิดวันอังคารมาทำงานด้วยกัน เจ๊งตั้งแต่เริ่มต้นชวนแล้วครับ มันไปด้วยกันไม่ได้ แนวคิดเนี่ยยังสามารถใช้ได้กับคนที่จะเป็นคู่รักอะ รักกันได้ไหม เช็คเบื้องต้นเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่ใช้เวลาในการคบกันตั้งนาน แล้วสุดท้ายก็อ้าวไปกันไม่ได้ เช็คเบื้องต้น หุ้นส่วนหรือประยุกต์กับคู่รักได้ทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ผมก็ทำ หลักสูตรง่ายๆที่ให้ทุกคนเข้าถึงได้นะครับแล้วก็มีอีกหลายหลายหลักสูตรนะครับที่ ที่ที่ทำไว้สำหรับ ให้เข้าศึกษาให้เข้าให้เข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะครับ รวมทั้ง บางท่านอยากทำหลักสูตรออนไลน์ ก็ก็สามารถให้คำแนะนำได้นะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือใครที่อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยแต่ไม่รู้จะขายอะไร ก็ มีคำแนะนำนะครับถ้าลอง โพสต์ใต้คลิปเนี่ยนะครับหรือไม่ก็โทรมาคุยกันได้นะครับแอดไลน์ เข้ามาคุยกันได้นะจะมีรายละเอียด นะครับให้ว่า น่าจะทำอะไรดีในช่วงนี้นะครับตรงนั้นนะครับก็เนี่ยครับผมใช้โอกาส ที่มีอยู่ใช้โอกาสที่ ที่เป็นวิกฤตแบบนี้ นะครับทำในสิ่งที่ ที่ที่เราอยากจะทำแล้วก็ต้องเราต้องเร่งมือมากกว่าคนอื่น เนื่องจาก ร่างกายเรา ไม่พร้อมเท่ากับคนอื่นเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบขนขวายทำมากกว่าคนอื่นถึงสองเท่า ตรงนั้นนะครับ คราวนี้ ในในเรื่องของปรัชญาของมดเนี่ยครับก็ อย่างที่บอกแล้วครับว่า วิกฤตแบบนี้พยายาม <coughs> หาโอกาสในวิกฤตให้เจอ จะเป็นทางออก นะครับจะเป็นทางออกจะเป็นแสงสว่าง ให้เราดำเนิน ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขนะฮะ ปรัชญาข้อที่สี่ ของมดก็คือว่า ทุ่มเททุกสิ่ง เท่าที่สามารถ ที่พูดพูดมาก็คือจะเห็นว่าเวลาที่ฤดูร้อนมดจะสะสมอาหารไว้ใช้ฤดูหนาว พอฤดูหนาวทั้งฤดูหนาว ก็คิดบวกไว้ ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ ในขณะเดียวกันปรัชญาข้อที่สี่ก็คือการสะสมอาหารที่ใช้ในฤดูร้อนเนี่ย เป็นการเตรียมความพร้อม พร้อมให้มากที่สุด ที่จะมากได้ จะเห็นว่าเวลาที่มดขนเสบียงกลับเข้ารังเนี่ยครับ น้ำหนักเสบียงบางอันน่ะใหญ่กว่าตัวมัน ไม่รู้กี่สิบเท่า มันก็ ขนขวายมันมัน มันก็พยายาม ขนเข้าไปในรังมันส่วนเพื่อนจะช่วยหรือไม่ช่วยนั้นก็ ก็แล้วแต่ถ้าช่วยก็ดีไปไม่ช่วยมันก็พยายามเต็มศักยภาพเต็มความสามารถในการ ในการขนเสบียง เข้าในรัง นะก็จะเห็นว่า ทำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เต็มศักยภาพที่มีนะครับก็เอา เรื่องดีๆมาพูดคุย มาฝากทุกท่านในวันนี้ ก็ยัง รักและปรารถนาดีต่อทุกท่านอยู่นะครับให้กำลังใจเสมอ แล้วพบกันใหม่นะครับ